คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องกลรักสตรอเบอรี่ซึ่งในช่วงที่รอทีมงานเซตฉากอย่างขมีขมันนักแสดงก็ขมีขมันกับการท่องบทเหมือนกัน
สบายสบาย แต่ก็ยังสบาย สบายสบาย แต่ก็ยังสบาย
ตายตาย แอะบทไม่สนใจ เน้นการนอนสบายสบายซะมากกว่า แอะพี่กบคะ รับหมอนกับผ้าห่มเพิ่มไปเลยไหมคะคุณพี่ คุณผู้ชมคะการถ่ายทำละครแต่ละครั้งการรับส่งอารมณ์ถือเป็นเรื่องสำคัญเพราะจะทำให้นักแสดงที่เข้าฉากร่วมด้วยแสดงได้อย่างลื่นไหล ซึ่งในวันนี้ไม่การเก็บภาพฝั่งพี่ผัดไทยดังนั้นชมพู่และเคน จึงต้องคอยส่งอารมณ์ให้ ตายตาย ดูเป็นการส่งอารมณ์ที่ช่วยได้มากเลยค่ะ
หัวเราะให้มันสบายใจ หัวเราะเข้าไปสบายตัว